กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับผมรู้สึกเบื่อไหมครับผมไปที่ไหนก็เจอแต่ Harpie Lady ไปที่ไหนก็เจอแต่ไกอาไปที่ไหนก็เจอแต่บูอายนะครับผมวันนี้ผมมานำเสนอ deck หนึ่งครับผมเป็น deck ที่เหมาะสมสำหรับผู้เริ่มต้นเล่นใหม่ด้วยนะครับนั่นก็คือ deck ของ Lunalight นั่นเองครับ Lunalight เนี่ยนอกจากจะทรงพลังไม่พอนะครับผมยังสามารถมี combo one turn kill ครับผมสามารถจะตีปิดเกมได้ภายใน turn เดียวนะครับยังไม่พอความสามารถของ Lunalight คือไม่ตกเป็นเป้าหมาย target ครับผมด้วยการ์ดที่ทรงพลังครับผมตัวของ Saber Dance นะครับใบนี้ถือว่าโหดมากนะเพราะว่าพลังโจมตีการ์ดใบนี้เนี่ยจะเท่ากับนักรบสัตว์ป่าครับผมที่อยู่ในรีมูฟหรืออยู่ในสุสานและแน่นอนครับผมการ์ดใบนี้ไม่ตกเป็นเป้าหมายเอฟเฟกต์ด้วยนะครับผมดังนั้นเนี่ยเราสามารถจะใช้การ์ดใบนี้ไล่ตบครับผมการ์ดได้ฝ่ายตรงข้ามได้ค่อนข้างจะหลาย deck เลยนะครับโดยเฉพาะไกอาครับผมที่เป็น deck หนึ่งที่ถือว่าโหดนะครับแน่นอน Harpie Lady ก็อีกหนึ่ง deck หนึ่งนะถือว่าโหดอีก deck หนึ่งเลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราเล่นในส่วนของ Harpie Lady นะครับผมเจอ Harpie Lady เราสามารถเอา Lunalight ไปไล่ตบฝ่ายตรงข้ามได้เลยนะครับแน่นอนครับผมว่าตอนนี้เนี่ย deck ของ Melodious นะครับผมก็เป็นอีก deck หนึ่งที่ถือว่าโหดมากและก็เป็น deck ที่ชนะทาง Lunalight ด้วยนะครับแต่ว่า Melodious ครับผมกลับแพ้ในสายของพีดาแพนแรงๆเลยครับผมดังนั้นเนี่ยเราแค่เตรียมครับผม monster สายพีดาแพนเข้ามาใน deck ครับผมแค่นี้เราก็สามารถจะเล่นคู่ได้แล้วนะครับทำไม Melodious ถึงแพ้พีดาแพนนะครับ แน่นอนครับผมตัวของเขาเนี่ยไม่ตกเป็นเป้าหมายไอตัวของเขาเนี่ยคือไม่โดน damage นะครับผมจากการต่อสู้และก็ไม่ถูกทำลายนะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดเลยแต่ว่ายังโดนรีมูฟอยู่นะครับผมยังตกเป็นเป้าหมาย target อยู่ดังนั้นเนี่ยเราแค่เอาพีดาแพนไปครับผมใช้เฟกรีมูฟจบแล้วแค่นี้ก็คือเกลี้ยงแล้วนะครับและยังใส่ในส่วนของ Drawing b i l l Ford ด้วยนะครับผมนะใครไม่มีนะครับผมก็อาจจะใส่ในส่วนของการ์ด Search Fusion นะครับผม Refusion แทนก็ได้นะใบนี้นะครับผมในนี้ใบนี้นี่ เราสามารถใส่ Refusion มาแทนก็ได้นะครับ นี่ใบนี้นะครับผมเป็นการ์ดที่ไว้จ่ายไปได้800ครับผมขุด monster fusion จากสุสานเข้ามานะก็เอามาเล่นคู่ในส่วนของ deck ของสาย ฟิวชั่นนะครับผมได้เหมือนกันนะ แน่นอนนะครับผมปัจจุบันนะครับผมการ์ดของ Lunalight ก็โดนแบนไปเยอะนะเราก็แค่ใส่การ์ดเสริมเข้ามานะครับผมก็คือในส่วนของเทนกินะครับการ์ดใบนี้นะครับผมเพิ่มพลังโจมตีให้กับเผ่า Beast Warrior นะครับผมใบละ100และเมื่อการ์ดใบนี้ทำงานสามารถ search การ์ดครับผมเป็นเผ่า Beast Warrior จากใน deck ขึ้นมือได้นะครับก็เป็นอีกใบหนึ่งนะที่ถือว่าโหดเลยนะครับ ใส่ใน deck ของ Lunalight นี่คือเล่นสบายขึ้นเยอะเลยนะครับและก็มีการ์ดไล่แผงหลังครับผมในส่วนของ White Rabbit ครับเป็นการ์ดที่คือสุดครับผมขุด monster นะครับ ใน Lunalight ในสุสานเอาเข้ามาในสนามและยังมีความสามารถในการดีดการ์ดได้ด้วยนะครับ ฮะ combo ของ Lunalight นี่รับประกันได้เลยนะครับผมใครที่ยังไม่มี deck นี้ครับผมลองไปเปิดหาดูได้นะ deck นี้เนี่ยมีการวิวัฒนาการมาตลอดนะครับผมและก็สามารถใช้ตบ meta ได้หลาย deck เลยนะครับ โอเคไปดูในส่วนของ replay กันก่อนนะครับผมและเดี๋ยวเราค่อยตีกันจริงๆดีกว่านะครับ Lunalight นะครับ ผมใช้ skill Master of Fusion นะ แต่ถ้าเกิดใครใช้ skill Gift ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไม่ค่อยมีปัญหาอยู่แล้วล่ะ Master of Fusion ก็คือเมื่อเราเสีย life ครับผมเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนการ์ดในมือหนึ่งใบเป็นการ์ดฟิวชั่นนะพอ deck นี้เนี่ยเราไม่ได้ใส่ฟิวชั่นเลยครับ นี่ลงไปปุ๊บนะครับ เรียกครับผมพีดาแพนเข้ามานะครับ เมื่อพีดาแพนใบนี้ถูกทำลายนะครับผมเราจะสามารถ search หาการ์ดครับผมที่เกี่ยวกับฟิวชั่นนะครับผมเวทมนต์นะ จากใน deck ขึ้นมือได้ครับผมและการ์ดใบนี้เนี่ยเมื่อทำการต่อสู้นะครับผมเราสามารถลดพลังโจมตี monster ครับผม ฝ่ายตรงข้ามลดลง 1,000 และการ์ดใบนี้เพิ่มขึ้น 1,000 นะครับซึ่งก็ถือว่าโหดมาก จับรีบูทครับผมและหวดขึ้นไปครับแน่นอน Karma Cut นะครับ เห็นไหมฝ่ายตรงข้ามก็เราก็รู้อยู่แล้วครับผมว่าฝ่ายตรงข้ามต้องมีอะไรอยู่แล้วนะเรามีคีโป้อยู่ในมือนะครับผมฝ่ายตรงข้ามลงในส่วนของไว้เข้ามานะครับ ตัวของลูน่านะครับผมจะแพ้ใบเดียวเท่านั้นนะของ deck นี้ก็คือในส่วนของTwin Bird นะครับ แต่ก็ไม่ได้แพ้ทั้งหมดนะเพราะว่าเราก็สามารถทำ deck นี้ one turn kill ได้เช่นเดียวกันนะครับ Twin Bird นะครับผมหลักๆ คือถ้าเกิดใครตีเข้ามานะครับผมก็คือจะเสีย life point นะถ้าเกิด Twin Bird ตีเข้ามาแล้ว monster ไม่ตายนะครับผม monster จะนั้นจะโดนรีมูฟแต่ถ้าเกิดเราตีเขานะครับผม Twin Bird นี่ก็ทำอะไรไม่ได้เหมือนกันนะเราสามารถตีซ้ำได้ครับ ดังนั้นถ้าเกิดเราสามารถลดพลังโจมตี Twin Bird เป็น0เนี่ยเราก็สามารถใช้ combo one turn kill ได้เช่นเดียวกัน แต่เมื่อกี้นะครับผมผมจะทำ combo one turn kill เขาใช้ Light Barrier ครับผมเราก็เลยไม่สามารถทำ one turn kill ได้ผมก็ปล่อยไปก่อนนะ ไม่งั้นนี่จบไปแล้วนะครับฝ่ายตรงข้ามเขาใช้ในส่วนของ Holy Light นะก็เลยปล่อยไปนะครับตานี้ปล่อยไปก่อน ไม่งั้นนี่เราตั้งโจมตีแซกตี2ทีนี่คือเดี้ยงเลยนะ โอเคนะครับผมฝ่ายตรงข้ามก็ตีขึ้นมานะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับผมดึงการ์ดกลับมาก่อนครับ ขุดขึ้นมาครับผมฝ่ายตรงข้าม Karma Cut ครับผมสังเกตเลยฝ่ายตรงข้ามจะตัดเกมเรารัวๆเลยนะ ทิ้งการ์ดนะครับผมฟิวชั่นนะครับ เอาเซเบอร์แดนลงมาพลังโจมตี 4,200 และลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามลงนะครับผมเป็น0ครับ หวดเข้าไปนะครับผม 4,000 นะครับเหลือ life 1,100ครับฝ่ายข้ามไม่กล้าตีแล้วนะเราก็ปล่อยไปนะครับผมความจริงเมื่อกี้ทำ one turn kill ก็ได้นะแต่ผมกลัวว่าฝ่ายตรงข้ามจะมีตุกติกอะไรนะครับผมก็เก็บไว้ดีกว่าเอาชัวร์ไว้ดีกว่านะครับ ยังไงกองเนี่ยของเราเนี่ยมากกว่าเขา1ใบอยู่แล้วครับผมเราก็ปล่อยไปเรื่อยๆครับให้ฝ่ายตรงข้ามหมดกองไปนะเขาทำอะไรเราไม่ได้ครับ เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะว่าไปยุ่งกับเขาไม่ได้เขาตั้งป้องกันไปแล้ว อ่ะ ตาแรกก็ชิวๆนะครับผม ก็ไปหมดกองกันเรียบร้อยครับอยู่กันจนหมดกองนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมในส่วนของบูอายนะครับ เจอบูอายช่วงนี้ค่อนข้างจะเยอะนะเพราะว่าหลักๆอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นหนึ่งใน deck ที่จัดง่ายและก็เล่นง่ายด้วยครับ ส่วนจะแพ้ชนะอะไรเนี่ยเอาจริงเราก็มีแต้มต่อนะถึงแม้เราจะชนะทางแต่ขณะเดียวกันเขาก็ฝ่ายตรงข้ามก็มีการ์ดชนะทางเราเหมือนกันนะครับ ทิ้งการ์ด search ขึ้นมานะครับ ลงไปนะครับผม move นะครับ เอฟเฟกต์ทำงานนะครับผม Holy Light Barrier อีกแล้วนะครับ ช่วงนี้บูไอหันไปเล่น Holy Light Barrier กันเยอะนะ โอเคนะครับ ตีเข้ามานะครับ ไล่กลับเข้ากองไปเลยนะครับ อีกทีหนึ่งครับดออิ่งนี่เอาไว้จัดการพวกนี้แหละนะ ลงไปนะครับ ฟิวชั่นนะครับผมเรียกพีดาแพนนะเป็น monster ที่เปิดได้ดีนะครับผมเพราะว่าต่อให้ถูกทำลายขึ้นมาเราก็ยังสามารถ search หาฟิวชั่นได้นะครับเจอสายลูน่าด้วยกันเองครับ เรามีคีโป้อยู่นะไม่ค่อยมีปัญหานะครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ดึงการ์ดและดีดการ์ดนะครับ ดีดการ์ดขึ้นมือและก็หัวสบายๆครับ จะฟิวชั่นก็ได้นะแต่ก็ตีไปเลยดีกว่า มีการ์ดเคลียร์แผงหลังนะครับผมเคลียร์ข้างหน้าเรียบร้อยนะ อ่ะโอเครอบสุดท้ายแล้วเดี๋ยวไปในส่วนของเล่นสดกันเลยนะครับ อันนี้ยังเป็นอโนแม็กนะครับผม deck อโนแม็กนะซึ่งก็ยังเป็นในส่วนของ tier list เก่านะครับ ซึ่งแน่นอนครับผมว่าเป็นลักษณะเป็นเป้าหมาย target นะดังนั้นเราไม่มีปัญหาแน่นอนครับ เปิดมานะครับผมกากาซิเตอร์นะครับ ลงมานะครับผมตาม combo มาตรฐานนะครับ up level เปลี่ยนการ์ดนะครับ เขา turn จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ฟิวชั่นต่อเลยนะครับผม search มา1ใบนะครับ เดี๋ยวทำอะไรไม่ได้ก็ปล่อยไปก่อนนะครับ กะว่าจะฟิวชั่นนะครับผมตีเข้ามานะครับผม จะทำ one turn kill เราเนี่ยเราไม่ได้นะครับผมจั่วการ์ดครับผม Master of Fusion เปลี่ยนการ์ดนะครับ แล้วก็ทำการอัญเชิญฟิวชั่นนะครับ หวดเข้าไปครับผม 3,700 นะครับ search โฮปจิ๋วมานะครับ ทำอะไรไม่ได้นะเพราะว่าการ์ดหลายใบของ deck อโนแม็กเนี่ยจะเป็นลักษณะเป็น target นะครับ จั่วการ์ดขึ้นมาครับเผอิญจั่วเจอแต่ฟิวชั่นนะเลยทำอะไรไม่ถูกครับ คาม่าคัดครับผมคัดไม่ได้ครับนะเพราะเราก็สามารถเคาน์เตอร์การ์ดในสุสานได้นะครับ ดึงขึ้นมานะครับผมจับฟิวชั่นต่ออีกทีนึงนะครับ โอเคเราไปเล่นสดกันดีกว่านะ ลูน่าแพ้เซเบอร์ดากอนครับ <laughs> คือไอ้กับดักอ่ะมันเป็นไม่มี target ครับผมดังนั้นถ้าเกิดเราโดนระเบิดขึ้นมาก็งานเข้านะครับ เนี่ยไอ้แพ้เราแพ้ใบนี้สุดๆเลยครับผมขอบอก ซึ่งถ้าเกิดเปิดไม่เจอคีโป้เราจะโดด one turn kill สบายๆเลยนะ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับโอเคครับผมได้คีโป้ครับชีวิตเรายังมีต่อได้หรือเปล่าวะ ลงไปนะครับผม search การ์ดครับมาอีกใบหนึ่งนะ เราจะรีมูฟไปก่อนเลยแล้วกันนะครับ กับดักนะครับ โอเคกับดักไปแล้วครับ และอย่างหนึ่งใบนี้เมื่อถูกทำลายปุ๊บเนี่ยเราก็ยังสามารถเล่นต่อได้นะ ฟิวชั่นต่อครับ ตีไปให้เอฟเฟกต์มันทำงานดีไหมวะ ยังไม่ตีนะครับเดี๋ยวโดนเซเบอร์สไตล์สวนคืนนี่อ้วกแตกเลยครับ เอฟเฟกต์ทำงานนะครับ search fusion จาก deck ขึ้นมือครับเราสามารถต่อเล่น combo ได้อีกทีนะ ทิ้งหนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ เก็บคีโป้ไว้ดีกว่านะยามฉุกเฉินนะครับ เสียดายฟิวชั่นไม่เสียดายนะแต่เก็บไว้ก่อนได้ครับ ตอนนี้กับดักไปแล้วถ้าเราเคลียร์เรียกเซเบอร์แดนได้เนี่ยก็น่าจะช่วยได้นะครับ โอเคจั่วการ์ดขึ้นมานะครับ ลงไปก่อนนะฮะ search การ์ดหนึ่งใบนะครับ ลงไปก่อนนะครับ ดึงการ์ดนะครับ ดีดการ์ด นะฮะ เปลี่ยนการ์ด <laughs> เอาแล้วบิดขึ้นมือนะครับ Exit ครับ ตีครับ อีกทีครับ ก็โอเคนะครับผมก็ประมาณนี้นะถ้าเคลียร์กับดักของเซเบอร์ดากอนไปได้แล้วเนี่ยก็สบายขึ้นเยอะนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนนี้ เราก็เอามาเล่นต่อได้นะครับ มาดู playlist กันดีกว่านะครับมาดู list การ์ดกันดีกว่านะเป็น deck ที่ดีนะครับผมจัดได้ถูกนะตัวของธีมลูน่าการ์ดลูน่าทั้งหมดนะครับผมจะอยู่ในบล็อกเดียวกันทั้งนั้นเลยนะธีมลูน่าทั้งหมดเลยนะครับพวกลูน่าเนี่ยพวกนี้นะครับ การ์ดเวทมนต์ฟิวชั่นทั้งหมดครับผมมาจากบล็อกเดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ Judgment Force นะครับไปหามาเลยบล็อกนี้อยู่ของเดียวกันหมดครับผม monster fusion อยู่ชุดเดียวกันหมดนะครับต่อไปคือของเสริมครับ ของเสริมนะครับผมก็คืออย่างแรกก็คือพีดาแพนนะครับพีดาแพนเนี่ยจะอยู่ในส่วนของ Witch of Sorcery นะครับก็ไปเปิดหามาได้นะ ซึ่งแน่นอนครับผมพีดาแพนเนี่ยจะมีอนาคตมาจ้าเสริมแน่นอนเพราะว่าทีมอาร์ควีเข้าแล้วนะครับผมแล้วก็ถัดมาตัวของเทนกินะครับเทนกิจะอยู่ในชุดของ Elemental นะครับผมตรงส่วนนี้ก็ไปหามาได้นะของดีนะครับส่วนการ์ดใบนี้นะครับผม Drawing นะครับเอาจริงๆใบนี้ใส่อะไรก็ได้นะแต่จะใส่ Refusion ก็ได้ครับผมแต่บางครั้งก็เอามาแกล้งฝ่ายตรงข้ามก็ได้เหมือนกันนะ โอเคอันนี้ก็คือสำคัญนะครับผมในส่วนของการจัด deck ครับผมเพื่อไล่ตบ meta กันนะครับใครที่เบื่อนะเจอ meta ทีไรครับผมจัดลูน่าไลท์ครับผมรับประกันได้เลยนะครับว่าอย่างน้อยก็ได้เปรียบในส่วนของหลาย deck ตามไปด้วยนะครับ เราจะแพ้แค่ไม่กี่ deck เท่านั้นเองนะก็คือแน่นอนครับผมตอนนี้ Thunder Dragon นะครับผมเอ้ยไม่ใช่ Saber Dragon เนี่ยก็โดนเปลี่ยน text เปลี่ยน skill ไปแล้วทำให้ความเก่งของ Saber Dragon นี่แทบจะหายไปเลยนะครับซึ่งมันส่งผลทำให้ Harpy Lady เนี่ยออกมาเหิมเกริมมากเลยดังนั้นเนี่ยเราก็สามารถใช้ deck นี้แน่นอนครับผมว่าตัวชนะทางเราอ่ะมันหายไปแล้วใช่ไหมตอนนี้มันเหลือแค่ Harpy Lady เราก็จัดลูน่าอยู่สบายเลยครับนะถ้าไหนสนใจครับผมก็ลองจัดดูได้เลยครับผมวันนี้ผมฮัตติแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ